สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับมื้อนี้บ่าวจูนมาเบิ่งงัวงาม อีกคอกหนึ่งครับพิกัดบ้านคำสังบอตำบลหนำปีกอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับมื้อนี้พ่อเพิ่นสิเปิดทั้งหมดสามโตเนาะพ่อเนาะ
ครับสามตัวครับ
คอกนี่ชื่อว่าคอกได้พ่อ
พอนุมาตครับ
พ่อนุมาต
ครับพอนุมาต
โอ้อ่าเห็นหัวหน้ายอดเรียกท่านรองท่านรอง
ครับรองนายก
รองนายก
ครับรองนายกนำปีกครับ
โอ้ รองนายกของน้ำปีกเนาะครับเนาะมื้อนี้ท่านรองเพิ่นสิเปิดทั้งหมดสามข้อสามโตโอ้ย
ครับ ของ สามตัว
สามโตครับมาเบิ่งแม่ใหญ่เนาะ
ครับ
ตัวนี้เป็นอ่า กระทบฮินดูบราซิลเนาะครับเนาะ
ครับลูกลูกกระทบครับ
ลูกกระทบฮินดูบราซิลพี่น้อง
ครับ
อุ้ยแข้งขาใหญ่ครับสูงประมาณร้อยหกสิบครับถ่ายเพิ่น หูยาวนะครับงามพี่น้องคลิปหูดำออกโบดแข้งขาดำแดดมาพอดีพี่น้องแดงองตรง งัวอ้วนตุ๊บเลยครับเบิ่งหน้าเพิ่นนะครับเนาะงัวเพิ่นนี่ได้ลูกจักโตแล้วพ่อ
ลูกตัวหนึ่งครับตัวสองในท้องครับ
ตัวสองในท้อง
ครับลูกสองสมแล้วครับ
ผสมแล้วแม่นบ่ ผสมจักเดือนล่ะครับ
ของกระพานรอบแรกครับ รอบ
ผ่านรอบแรกผสมยังไงพ่อ
รอบ บักเค เค เอฟ สามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง
เค เอฟ สามหนึ่งครับ
นะครับอ่าเดี๋ยวบ่าวจูนเบิ่งใบก่อนนะครับพี่น้อง เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับอ่านี่ใบเพิ่นนะครับพี่น้อง
ครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง ผสมเมื่อวันที่ สองมิถุนายนนะครับมีหลอดพร้อมเสียบไว้อย่างดี
ครับ
<laughs> บ่มีเสียครับเพิ่นเสียบไว้แนวนี่
ย่าน ย่านมันเสีย
เค เอฟ สามหนึ่ง หนึ่งรอบเนาะท่านเนาะ
ครับผมก็ได้หนึ่งรอบครับผ่านรอบแล้ว
หนึ่งรอบ ผ่านรอบแล้วรอรุ่นรอบที่สองที่สามต่อไปนะครับ
ครับ
โอ้งามแห้งพี่น้อง แม่นี่เปิดไว้เท่าไหร่ท่าน
แม่นี่เปิดไว้แปดสิบห้าครับ
แปดหมื่นห้าพัน บาท
ครับ
นี่คือราคาห้อง นะครับเนาะราคาห้องแม่นบ่
ครับ ครับราคาห้องครับต่อต่อรองได้ครับต่อรองได้ครับ
<laughs> พี่น้องมาหาต่อได้ ต่อรองได้นะครับ
ครับ
โค่นหางใหญ่พี่น้องอู้เปเลเฟสนะครับแข้งขาใหญ่พี่น้อง
อืม
เอกลักษณ์ของฮินดูบราซิลลูกกระทบเป็นแนวนี้พี่น้องใหญ่นะครับเหมาะกับการเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เนาะครับเนาะใส่ เค เอฟ สามหนึ่ง เข้าไปนี่ห้วย ลูกออกมาเป็นสร้างหมดแล้ว <laughs> ครับผมสุดยอดนะครับสิมาดึงหูนิดนึงเนาะท่านเนาะ
หนาหรือจิตแล้วบาด ครับ
เอามาดึงหูแล้วก็แข้งขาได้อยู่แล้วนะครับอ่าโอเคครับเอาเอาเพิ่นเขาคอก่อนบ่ครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเฮาเบิ่งตัวต่อไปนะครับเนาะ
ครับ
อ่าสาวน้อยแม่นบ่ครับเนี่ย
สาวน้อยครับ
สาวน้อยตัวนี้ท้ายสูงประมาณ สูงประมาณเท่าใดหน่อยเนาะเอาเดี๋ยวยืนดีๆลูก
ประมาณสี่สี่
ร้อยสี่สิบ
สี่บวกครับ
เอออ่าเพิ่นตั้งชื่อว่าน้องมาย่องวังหัน
ครับ <laughs> มันอยาก
<laughs> ดื้อว่าซั่นเพิ่นว่า อยากดื้อๆเนี่ย
เขามาใหม่อยากเตือนแค่ดื้อจักหน่อย
อ่าอยากแคะจักหน่อยนะครับเพิ่งเขามาใหม่แข้งขาใหญ่พี่น้องหนังหนานะครับ
ครับเขามาใหม่ครับ
คลิปหูดำออกโบดแข้งขาดำนะครับ ประมาณร้อยสี่สิบเนาะครับเนาะ
ครับร้อยสี่สิบบวกครับ
ถ่ายประมาณร้อยสี่สิบงัวเป็นสาวจักเดือนเลยให้ท่าน
ปีปีกว่าเนี่ยครับปีกว่าครับว่าท่านได้พอ
ปีกว่าๆนะครับเนาะ แดงองค์ตรงนะครับโอ้
ท่านได้สมครับเป็นสาว
ย พี่น้องสังเกตเบื้องหลังเด้อครับเปเลดเฟสนะครับ
เงาตัวนี้เงาครับ
งามนะครับอ่า สะดือกระชับเนาะ
ครับ
ท้องท้องกระชับนะครับ อ่านมก็งาม
เมาแม่แม่ใหญ่เขารถ
ครับผมนมก็งามนะครับ
นมซีนมครับซีนม
นมสีนมงามเนาะ
ซีนมครับ
อ่าขาบ่ทกบ่ถอนนะครับเนาะอ่าประกันตำหนิเนาะท่านเนาะ
บอครับบอถกรับประกันขาถกขาถอนครับ
ครับผมตั้งไว้เท่าไหร่ครับราคาเพิ่น
ตั้งไว้หกสิบห้าครับ
หกหมื่นห้าพันบาท
หมื่นห้าพันบาทครับ
ราคาห้องอ่าบ่บ่สั่นเพิ่นว่า
ต่อ บอได้ห้องพันหลายครับต่อรองกันได้ครับราคาต่อรองได้ครับ
เออ หกหมื่นห้าพันบาทคือราคาห้องนะครับเนาะ
ครับ
ลำโตยาวเป็นสี่เหลี่ยมพื้นผาพี่น้องหลังเปเลดเฟสนะครับโอ้ยงามแห้งนะครับอ่าโอเคครับเอาเขาคอกได้ครับเพิ่นอยากเขาคอกแล้วเดี๋ยวเฮาเบิ่งแม่ที่สามเนาะท่านเนาะ
ครับ
ครับผมนี่แม่ที่สามบ่สนใจไผพี่น้องกินอย่างเดียวตั้งแต่ออกมา
กินอย่างเดียวอ้วนครับ
<laughs> สมพ่อเพิ่นอ้วนนะครับแม่นี่
กินอย่างเดียวแม่นี่ครับ
อ่ะ เออแม่นี่นะครับอ่าลงมายืนงามๆนั่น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 
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว หมูเขาคอกแล้ว
<laughs> หมูเขาคอกอยากเขาน้ำหมูบาน
อย่าเขาน้ำคอกน้ำหมู
เออวังหันกินเสืออยู่เห็นหมูอยู่น้ำนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว หากินเฉยหยอด
อ่า ท้ายสูงประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกลบพี่น้องโอ้ยหลังเปเลยเฟกอ้วนตุ๊บเลยครับแข้งขางามนะครับแม่นี่อายุจักเดือนละท่าน
เดี๋ยว หยุด ครับ แม่นี่มันสิประมาณสองปีแล้วครับสองปีแล้ว
สองปีกว่าแล้วผสมแล้วบ่ครับเนี่ย
สมแล้วครับ
ผสมไปแล้วผสมยังไงเนาะ
สมบักและลำโบหรือยัง
ซื้อว่าหยังใบผสมขอเบิ่งใบกันนะ อ่าเดี๋ยวบ่าวจูนเบิ่งใบนะครับ
ผมก็อ่านชื่อมันบอก หยุด
อ่า เดี๋ยวบ่าวจูนขอเบิ่งใบก่อนนะครับเนาะพี่น้อง
ครับ
ซื้อหยังน้อนี่
อย่างยอด
ไมเคิลบ่
ไมเคิลหรือยังฮะ
ไมเคิลสี่ศูนย์เก้า
เอสเคสี่ศูนย์เก้า
เอช เค สี่ศูนย์เก้า นะครับพี่น้อง
ครับ
เอช เค สี่ศูนย์เก้า
ไมเคิล
ของวิไลฟาร์มนะครับ
ครับไมเคิลครับหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยไม่เคยเคิลนะครับ
หมูเขาคอกแล้วฮ้อน
ผสมเมื่อสิบมิถุนาที่ผ่านมานะครับก็รอบนึงนะพอเนาะ
ครับห้องก็ได้ผ่านรอบเดียวครับ
ผ่านรอบนึงนะครับโค่นหางเปเลดเฟดพี่น้องงามนะครับ
ไงตาดหลังไง
กินดี
ที่คัก
หลังหลังหลังเปเลดเฟดว่าไงซะ
ครับ หลังเป
อ้วนใหญ่นะครับเพิ่นกินดีปากเพิ่นเปเนาะท่านเนาะ
ครับ
สาวนี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้หกสิบห้าคือกันครับ
หกหมื่นห้าพัน บาท
ครับ
นี่คือราคาเพิ่นห้องนะครับเนาะ โอ้ยสุดยอดพี่น้องงามครับคลิปหูดำออกบทคลิปหูดำนิดนึงพี่น้องแข้งขาก็ออกดำนะครับตรงคอออกดำนิดนึงนะครับงามแห้งพี่น้องผสมอ่าไม่เคลื่อนไว้ เอช เค สี่ศูนย์เก้า ที่นี่พี่น้องสนใจโทรมาหาเบอร์ใดเนาะครับ
ศูนย์แปด ศูนย์แปด อย่างเจ็ด ว่าไงยอด
ลืมเบอร์โทร
ลืมเบอร์โทรเจ้าของมาเดียวศูนย์แปด ศูนย์แปดเจ็ดเก้า
ครับสักครู่พี่น้องอ่าเบิงเบิง
ครับครับเจ้าครูครับ
มีตั้งชื่อแล้วบ่ครับเนี่ย
กินกินเนี่ย เพิ่นให้ซื้อว่าจังไดแม่บ้านซื้อว่าอีหยังก็
ได้ตั้งชื่อเพิ่นไว้บ่
ซื้อมัน
เพิ่นท่านได้ตั้ง
เพิ่นไว้ตั้งซื้อครับ
อืม ครับผม โอเคครับล่องนุมาศนะครับ เบอร์โทรเพิ่นศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม นะครับศูนย์
ครับ
แปด เจ็ด เก้า หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ แปด สามอ้อมีเบอร์โทรเขาพอดีนะครับ
ครับ
เบอร์สทชัชวาลมนวังหันคือคุณคุณตา
ครับ
<laughs> นะครับ เปิดไว้
หกหมื่นห้าพันบาทครับ
หก หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับอ่าสำหรับสาวนี่นะพอเนาะ
ครับ ครับ
อ่าโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวจูนก็ขอจบไปเด้สาวนี่นะครับสาวใหญ่ๆนี่อ่ะป้อยเพิ่นเขาคอกเลยพ่อขอบคุณคุณพ่อนุมาศนะครับท่านรองนุมาศเป็นอย่างสูงครับที่ให้มาเบิ่งง่วงงามขอบคุณหลายๆครับ
ครับ หมูเพิ่นเขาคอกเพิ่นจะเขา ครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆครับอ่าขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับที่เขามาเป็นกำลังใจให้จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้อุ้ยปลาหยาเพิ่นนะครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนหาง่วงงามๆนะครับฝากพี่ตอนน้องขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ